P ot rot.
P ot.
Pot. M X hex.
ตัวแรกตัวอะไรคะ What is the beginning sound? เวลาเราออกเสียงยังไงคะ M X
Mix. S X hex.
เสียงแรกเสียงอะไรคะ เสียงต้นเสียง s ใช่ไหม ลองออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อกี้ ลองออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ X ลองออกตาม teacher ค่ะ X
X.
อ่านว่า อะไรคะ
Six.
โอเค
H ot hot.
Very good.
K ot cot. M M up hop.
เสียงต้นเสียงอะไรคะ What is the beginning sound? Say again.
M up mop.
โอเค
Mop ถ้วยรางวัล
Mop แปลว่าอะไรคะ Mop. What does it mean, mop? ไม้ถูพื้น โอเค อ่ะ
ไม่มีไม้ถูพื้นสาม
Saw it. โอเคค่ะ
P ot.
What is เสียงอะไรคะ เสียงกลาง
P it. Pit.
Very good.
B it.
เสียงท้ายเสียงอะไรคะ What is the ending sound? เพราะฉะนั้นเป็นเบอร์อะไร
B it.
เบอร์อิน
B in bin. E ink. Hink.
Ink.
Ink.